อย่าเพิ่งไปมัดมือชกเขาเฮ้ย เดทแรกซื้อบ้านให้ฉันให้เงินฉันในเดทแรก ไม่ต้องไปถามว่าเราเป็นอะไรกัน ฉันเป็นแฟนเธอไหมเธอเป็นอะไรกับฉัน จดทะเบียนสมรสกันเมื่อไหร่เราต้องให้เวลา เราต้องดูเวลาก่อนว่า สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PloyJay Story นะคะ EP นี้นะคะ ทุกคนค่ะ เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะมาพูด ก็ไม่ใช่ว่าเป็นกูรูหรือว่าเป็นผู้รู้ แต่ขอเป็นประสบการณ์จากตัวพลอยเองก็แล้วกันนะคะ เมื่อเช้านี้เปิด TikTok ดูนะคะ ก็มีน้องคนหนึ่งพลอยเนี่ยได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับชีวิตของพลอยว่าพลอยเจอกับแฟนยังไง น้องคนนี้นะคะ ส่งข้อความมาหาพลอยค่ะว่าพี่พลอยคะทำยังไงหนูจะเจอสามีแบบพี่คะหนูไปเดทกับฝรั่งคนหนึ่งที่ภูเก็ตค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เราเดทไปแล้ว ในช่วงเวลาที่เราเดทกันนะคะเขาก็ดีค่ะพี่ดูโอเคมากเขา take care หนูดีมากทุกอย่างโอเคมากทุกอย่าง perfect หมดนะคะ take care ดูแลดี แต่พอที่หลังจากเดทแล้วหนูเดทกับเขา2อาทิตย์ค่ะ เราไปเที่ยวด้วยกันพี่คะเขาจ่ายไม่อั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเรือยอชต์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจ่ายหมดทุกอย่างแบบ exclusive มากๆ เขาให้ประสบการณ์ที่ดีกับหนูมากแล้วหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผู้ชายคนนี้เขาน่ารัก take care ดีจังเลย แล้วน้องผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกกับพลอยนะคะว่าหนูเนี่ยรู้สึกได้เลยค่ะว่าผู้ชายคนนี้แหละค่ะ ที่หนูอยากจะอยู่ด้วยและเป็นผู้ชายที่หนูตามหา น้องคนนี้เขาก็มีความแบบ มั่นใจอะค่ะทุกคนมั่นใจกับผู้ชายคนนี้มากๆ ในระหว่างก่อนมาเดทเนี่ยดีมากๆเลย แต่ว่าผู้ชายเนี่ยมีการตอนที่เขามาเนี่ยเขามีการเครื่องเนี่ย landing ใช่ไหมคะ เครื่องลงจอดและทุกอย่างมีอินเทอร์เน็ตแล้วเขาก็รอเข้าตมคือเขามีการส่งข้อความมาหาผู้หญิงคนนี้นะคะแล้วผู้หญิงคนนี้ น้องผู้หญิงคนนี้ก็ไปรับอยู่ที่สนามบินค่ะ ไปรับที่สนามบินทุกอย่างโอเค พอมาเที่ยวภูเก็ตด้วยกันเนี่ยน้องนะคะ มีการบอกว่าทุกอย่างโอเคมากเลยค่ะพี่ แต่พอที่หลังจากเดทนะคะ หลังจากเดทแล้วเนี่ยมันแปลกตรงที่แบบว่าก่อนขึ้นเครื่องนะคะ หนูมี sense นะคะว่าเขาไม่ปกติ เพราะว่าทำไมตอนที่เขาจะขึ้นเครื่องเนี่ยเขาไม่ได้ส่งข้อความมาหาหนูว่าเออโอเคนะ เจอกันหรือว่า see you next time นะ I hope we see again อะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่มีการพูดแบบนั้นเลย แล้วเราก็ได้แต่รอ น้องผู้หญิงคนนี้ก็ได้แต่รอค่ะ รอรอจนผู้ชายคนนี้บินกลับไปประเทศแล้วนะคะ ยุโรปประเทศหนึ่งผู้ชายคนนี้นะคะ โชว์ ticket ให้ดูว่าเออไปถึงประเทศเขาเนี่ยเออกี่โมงกี่ทุ่มกี่น้องผู้หญิงคนนี้ก็เลยจับโป๊ะได้ มันสังเกตตรงที่แบบว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ปกติเลยอะไรเงี้ย คือเนี่ยตอนเนี้ยเป็นเวลาที่เขาจะควรจะถึงบ้านแล้ว แล้วน้องผู้หญิงก็มีการส่งข้อความไป ถามว่าเออเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมคุณนั่งนั่งเครื่องนานอะไรก็ไม่มีการตอบอะค่ะ ประมาณ 2 วัน พอ 2 วันปุ๊บเนี่ยวันที่ 3 น้องเนี่ยมีการบอกว่าเขาได้บล็อกเฟซหนูโดยที่หนูไม่รู้อะไรเลย โดยที่หนูยังไม่รู้ว่าหนูทำอะไรผิด เขาอาจจะโอเค ในระหว่างที่เขาเดทกับเราเขาต้องแบบ enjoy กับเวลาที่มันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แต่พอหลังจากเดทแล้วเนี่ย แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องบล็อกผู้หญิงคนนี้นะคะบล็อกทีเนี้ยเหลือแค่ Instagram เขาก็ไป inbox ใน Instagram ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณควรที่จะอธิบายบอกฉันว่า คุณทำไมต้องบล็อกฉัน พี่คะหนู งงมากตอนขณะที่เขาบล็อกหนูแล้วเนี่ยหนูไม่รู้เลยจะทำยังไงตอนนั้นเนี่ยคือหนูรู้สึกว่ามันเป็นเดทแรกของหนูกับฝอคนนี้แล้วฝอคนนี้ก็ดูดีมากๆ ดูมีไลฟ์สไตล์ดูเข้ากับหนูได้ดีมากๆ เวลาที่เขากลับไปประเทศของเขาแล้วเขาบล็อกหนูค่ะพลอยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยสำหรับตัวพลอยแล้วก็เดทมาก็น่าจะรู้นะคะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่เนี่ยเราก็จะบล็อกผู้ชายคนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ก็อาจจะบล็อกก็ได้นะคะพลอยมีการแลกเบอร์โทรกับน้องเมื่อเช้าค่ะแล้วก็ได้โทรหากันนะคะน้องเนี่ยบอกว่าหนูอยากคุยกับพี่มากๆเลยค่ะหนูอยากรู้ว่าในกรณีแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าพี่คือแรงบันดาลใจให้หนูอะมีการที่จะกล้าออกเดทกับผู้ชายหรือออกเดทกับพี่ฝอ ทั้งๆที่หนูก็ไม่ได้ภาษาแต่หนูก็ไปด้วยแบบใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าเราจะถามเหตุผลหรือว่าคุยเรื่องเงินกับเขาหรือไม่หรือว่าคุยที่นอกเหนือออกจากนั้นน้องเนี่ยมีการบอกว่าหนูจำได้ว่าหนูอ่ะก่อนที่เขาจะกลับอะค่ะหนูมีการถามเขาว่าเราอะสองคนอะคุณคิดว่าเราเดทครั้งนี้เราเป็นอะไรกัน คุณคิดว่าเรายัง จะพูดว่า boyfriend girlfriend ได้ไหม ผู้ชายคนนี้ก็มีการที่แบบว่าหัวเราะหัวเราะแล้วก็แบบว่ายิ้มอมยิ้มก็เฉยๆไม่ได้ให้คำตอบผู้หญิงคนนี้พลอยก็รู้สึกว่าเฮ้ย นี่ไงคือเราจับจุดน้องได้อะค่ะว่าเฮ้ย ตรงนี้แหละเพราะว่าจากประสบการณ์นะคะอันนี้จากประสบการณ์ตัวพลอยเองนะคะไม่ได้เกี่ยวกับใครพลอยก็เลยบอกน้องว่าพี่รู้สึกว่าพี่มีประสบการณ์แบบนี้น้องมีการถามผู้ชายคนนี้นะคะว่าก่อนจะกลับเนี่ย ฉันจะเรียกเธอว่าอะไรดีเราเป็นอะไรกันเราเป็นแฟนกันได้หรือยังอะไรเงี้ยผู้ชายเนี่ยมีการแบบหัวเราะขายขำมากหัวเราะแบบแต่ว่าเขาไม่ได้ให้คำตอบอะค่ะทุกคนน้องเนี่ยก็เลย ไม่ได้คิดอะไรอะตอนนั้นก็คือน้องแบบโอเคไม่ได้ให้คำตอบโอเคเราก็ไม่ไปอะไรในเมื่อเราถามไปแล้วแล้วมันก็ชัดเจนกับตัวเราเองดีอะไรเงี้ยแล้วน้องก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าก่อนจะกลับทุกสิ่งทุกอย่างโอเคมากผู้ชายเนี่ยมีการแบบว่า ฉันจะกลับมานะนั่นนู่นนี่ฉันขอบคุณเวลาที่เราอยู่ด้วยกันจากที่น้องเขาเล่ามาโอเคหมดเลยแต่มันมีจุดจุดหนึ่งที่พลอยรู้สึกว่าผู้ชายก็น่าจะไม่โอเค ตอนที่เราไปถามผู้ชายว่า เราเป็นอะไรกันเราสองคนเป็นอะไรกันถ้าครั้งหน้าที่เรามาเจอฉันจะสามารถเรียกคุณว่าแฟนได้หรือไม่หรือฉันจะสามารถเรียกว่าอะไร น้องคนนี้ก็ไม่เคยเดทค่ะไม่เคยเดทกับต่างชาติมาก่อนเหมือนบางทีเขาอาจจะมา enjoy สนุกสนุก holiday girlfriend หรือเขาอาจจะ sensitive มากๆกับคำถามของผู้หญิงคนนี้ที่ถามไปเอาตรงๆในความคิดของพลอยนะคะพลอยรู้สึกว่าต่างชาติเนี่ยเวลาที่เรามาเรียนรู้กันหรือเดทเขาจะยังไม่เรียกเราว่าแฟนต่างชาติบางคนเนี่ยมาเดทมาอยู่กับเราแล้วมากินมานอนกับเราเนี่ย มาเปย์เราจ่ายนั่นจ่ายนี่ให้เราเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำว่า แฟนในเดทแรกบางคนเขาคิดแบบนั้นจริงๆค่ะทุกคนแต่ว่าบางคนโอเคเขาก็ชัดเจนไปตั้งแต่แรกเลยแต่ว่าพลอยเนี่ยอยากจะมาบอกคนที่กำลังที่จะเดทกับต่างชาติว่าฝอบางคนหรือฝรั่งบางคนเขาก็ ไม่อยากให้เราเนี่ยไป คะยั้นคะยอ หรือไม่อยากให้เราไปมัดมือชกว่า คุณจะต้องเนี่ยที่เรามาเดทกันเนี่ยเราจะต้องเป็นแฟนกันนะ ต่างชาติอะแน่นอน 100% ค่ะเขาไม่ชอบให้เราไปถามแบบนั้นว่าเฮ้ยเราเป็นอะไรกันเนี่ยเรามาเดทด้วยกันแล้ว การเดทเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาจะ ให้เราเนี่ยเป็นภรรยาเลยหรือเป็นแฟนเลยนะคะ ก็แค่นอนด้วยกันหรือว่ามาเดทกันมาเรียนรู้กันเฉยๆแต่คำว่าแฟนหรือคำว่าภรรยาเนี่ยแล้วพลอยให้ความคิดน้องเนี่ยไปยังไงนะอันนี้คือในความคิดของพลอยเวลาที่เราคบกับใครสักคนเนี่ยหรือว่าต่างชาติหรือฝรั่งเนี่ย สิ่งแรกนะคะที่ไม่ต้องไปถามเขาอันนี้คือในความคิดของพลอยนะคะจากประสบการณ์ ไม่ต้องไปถามว่าเราเป็นอะไรพลอยไม่ได้ไปถามอะไรมากมายเลยค่ะว่าเฮ้ยเราจะเป็นแฟนกันเหรอเราจะเป็นแฟนกันเมื่อไหร่เราจะแต่งงานกันไหมจดทะเบียนไหม ไม่เลยค่ะทุกคนหนึ่งถ้าเราไปเจอฝรั่งหรือคนที่เขาไม่ได้ต้องการให้เราไปเป็นแฟนหรือไม่ต้องการมีแฟนและเขาไม่ต้องการมีครอบครัวมีลูกมีเต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าย้ายไปอยู่ด้วยกันต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนเขาไม่ต้องการเราเดทแรกเนี่ยทำตัวให้สบายๆไปเลยค่ะสบายๆชิลๆเราต้องให้เวลาเราต้องดูเวลาก่อนว่าสมควรไหมที่เราจะถามคำนั้นไปเวลาที่เรามัดมือชกเนี่ยมัดมือชกถ้าเกิดเขาไม่เอาด้วย มันก็ไม่สนุกถูกต้องไหมคะมันก็ไม่สนุก เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้โฟกัสตรงนี้ค่ะ โฟกัสว่าเขาดูแลเราไหมเขาเลี้ยงดูเราไหม อันนี้คือขอย้ำไม่ได้ว่าเห็นแก่เงินแต่เรารู้สึกว่า เวลาที่เราเดทกับใครเนี่ยเราไม่ได้จะไปหวังเอาเงินเขาแต่เรารู้สึกว่าใครที่จะมาเป็นคู่ชีวิตเรา จะดูแลเราเล็กๆน้อยๆนั่นถือว่าเป็นการดูแลไม่ได้พลอยไม่ได้หมายถึงว่าดูแลโอ้โหให้เงินมา10ล้าน20ล้านให้คุณทำนั่นทำนี่ซื้อแบรนด์เนมนั่นนู่นนี่ไม่ได้หมายถึงตรงนั้นเขาดูแลเราไหมเวลาที่เราเดือดร้อนเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือ เวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยเขาดูแลเราไหมให้โฟกัสตรงนี้ค่ะว่าเขาให้โฟกัสตรงนี้ค่ะว่าเขาให้อะไรเราบ้างเขาดูแลเราไหม เขาให้ตังเราไหมถ้าเขาไม่ให้หรือไม่ดูแลเราทั้งสุขภาพทางกายและสุขภาพทางจิตใจถ้าเขาไม่ให้เราในขณะที่เป็นแฟนต่อให้จดทะเบียนสมรสหรือว่า อะไรก็ตามแต่ whatever มันก็ไม่มีประโยชน์ตำแหน่งทุกวันนี้มันหากินไม่ค่อยได้ค่ะอันนี้คือขอพูดในความเป็นหลักความเป็นจริงนะคะบางคนเอามาแล้วปวดหัวเปล่าๆค่ะเงินในกระเป๋าเราสำคัญที่สุดคบกันมาแล้วปี2ปีเวลาที่เราเดือดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือต้องการความช่วยเหลือนิดๆหน่อยๆเจ็บไข้ได้ป่วยเขาไม่ได้แสดงความต้องการที่จะดูแลเรา มันเหมือนมัดมือชกอะค่ะทุกคนต่อให้เราไปนอนกับเขาหรือไปอยู่กับเขา สำหรับตัวพลอยนะคะพลอยแนะนำเดทแรกเนี่ยสำหรับตัวพลอยเองนะคะไม่เกี่ยวกับใคร เดทแรกเนี่ยเราไม่ควรที่จะไปถามเขาค่ะว่าเฮ้ยเราเป็นอะไรกันเราเป็นแฟนกันไหมเราจะวางแผนยังไงเธอเป็นแฟนฉันไหมฉันเป็นแฟนเธอไหมเราจะจดทะเบียนสมรสกันเมื่อไหร่นี่คือสิ่งที่ต่างชาติเนี่ยเขาจะ ไม่เลยค่ะทุกคนบางคนที่เขามาเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าเขาต้องการอะไร ถูกไหมคะ เดทแรกเนี่ยใน 2 อาทิตย์เนี่ยคุณไม่สามารถที่จะรู้ได้ค่ะว่าฝรั่งคนนี้ต้องการอะไรคำพูดเนี่ยใครๆก็พูดได้ค่ะทุกคน คือพลอยทำตัวสบายๆไปก่อนเลยพลอยไม่ได้ถามหาสถานะอะไรเลย เพราะว่าช่วงนั้นเราเดทเนี่ยเราก็มีหลาย ๆ คนที่เราคุยแล้วก็ศึกษาอยู่นะคะ เราไม่ได้ตกลงกันว่าโอเค เราจะเป็นแฟนกัน เราจะเป็น serious relationship เราจะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ คือตอนนั้นเนี่ยไม่มีการพูดคุยกันนะคะ แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้น่าลองเดท เราก็ไปเดทเดทกับสามีคนนี้สามีคนที่พลอยอยู่ปัจจุบัน ไปเดทกันแล้วเนี่ยเดทแรกโอเค รู้สึกดี รู้สึกว่าโอเค มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันน่าไปต่อ พอเขากลับประเทศเขาไปเนี่ยนะคะ เราก็มีการพูดคุยกัน พูดคุยกัน เราก็ต้องดูเชิงเขาก่อน เอออย่าเพิ่งไปมัดมือชกเขาว่า เฮ้ย เดทแรกมาเดทแรกคุณจะต้องซื้อบ้านให้ฉัน คุณจะต้องให้เงินฉันในเดทแรก เอามาเลยแสนสองแสน คือฝรั่งอะค่ะทุกคนมันเหมือนการมัดมือชก ถ้าเขาจะให้อะไรเรา gift หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นของขวัญ เขาจะให้เราด้วยความเต็มใจ เพราะว่าเราอย่าไปบังคับเขาค่ะว่าเฮ้ยฉันเป็นคนที่ชอบดอกไม้ ดอกไม้สีชมพูขาว คุณต้องซื้อให้ฉันในเดทแรก เวลาที่เรามาดินเนอร์กัน คุณต้องมีดอกไม้มาทุกครั้ง เราเหมือนกันที่เราไปบังคับหรือไปมัดมือชกของเขา นั่นคือสิ่งที่มันไม่ค่อย enjoy กับ relationship แล้ว เดทแรกเนี่ยมันเป็นการที่เราได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยเขาชอบหรือไม่ชอบหรือเขาอะไรก็ตามแต่นะคะ เออ นั่นแหละค่ะ ก็ทำให้พลอยได้เรียนรู้นะคะ คนมันเป็นเรื่องดี เพราะว่าน้องจะได้ประสบการณ์ในการเดทในการเดทในครั้งต่อไป ว่าเดทเนี้ยมันจะ hurt hurt หน่อย มันจะแบบมันจะเจ็บ เพราะว่ามันเป็นเดทแรกของเราเป็นฝรั่งคนแรกมันจะเจ็บ มันจะ hurt มันจะมีความรู้สึกแบบมันเสีย feel อะเออ มันจะมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าเดทที่2เดทที่3ถ้าคุณรู้สึกว่า อ่ะโอเค ฉันมีประสบการณ์เดทครั้งแรกแล้วฉันรู้มาทางยังไงเดทที่2ถ้าเทกูอีกกูก็จะโอเคจะแข็งแกร่งกว่าเดิม แล้วก็จะพร้อมเดทต่อไปเจอคนที่เขารับในสิ่งที่เราเป็นได้อะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะทุกคนก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็บอกน้องไปแล้วให้กำลังใจ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ relationship ฝรั่งคนนี้ที่เขาบล็อกน้องคนนี้ เป็นยังไงนั่นนู่นนี่ก็อาจจะมีหลายเหตุผลเนาะทุกคนค่ะคอมเมนต์มาหน่อยนะคะใครอยากแชร์เรื่องอะไรต่างๆ ในการเดทของพวกพี่ๆป้าๆน้าๆโพสต์ลงได้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ มาแชร์ด้วยกันนะคะ ก็ EP นี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ EP นี้สวัสดีค่ะ